สวัสดีค่ะ นาทีระทึกค่ะตอนนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้ว <laughs> สวัสดีช่วงเช้าๆนะคะ เวลาประมาณ ตีห้าเกือบหกโมงนะคะ เกิดเหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์อะไรเอ่ย ลายังมาพี่ ดูทองคำ ไข่มุกค่ะ <laughs> โอ้ยตายเลย ไข่มุกหลุดนะคะ พอดีคุณเสือมาเห็นนะคะ <laughs> เอาไปกินหญ้าเขาอีก หลุด โซขาดบ่ ปาด
ไปแล้วไปหลักของเขา
โซหน่อยโพดดิ มามาลามา
ดีนะหรือยังเรา อยู่บ้านท้องแท้ อยู่บ้านแต่ว่าคิดดีหรอ
คุณเสือมาเห็นนะคะ คุณเสือทักแชทบอกมา กำลังสิออกมาพอดีถาเขาเขาห้องน้ำพอดี กดเบิ่งโทรศัพท์สร้างรุด เอ้าเว้าเรื่องคลิปบ่กดเบิ่ง <laughs> ว้ายเป็นน้องมุกหลุด <laughs> มาขโมยอ้อยเขากินด้วยนะคะ
อืม
เออมวนบักคักเลย โมเมนต์รุดดนละบ่นี่
เรามาดูแล้วว่าไม่ลาสูแน่เลย
เออ คือเห็นห้อยขี่อยู่ข้างในน้ำผุน
ขโมยแม่
โซ่ขาดนะคะ โอ้ย
เดี๋ยวก็จะได้ให้นะ
แต่ยังมีปอกอยู่นะคะ
วายุโถกับเช็คดีเลย
นี่นะคะคือสาเหตุที่คือเราต้องใส่ปอกเอาไว้นะคะ เพื่อป้องกันเวลา ช้างหลุดหรือว่า อะไรก็ น้องเขา ไม่สามารถไปเร็วๆได้นะคะ
ไม่น่าล่ะพาตื่นเลยเสา
เฮ็ดอย่างนั้นแกโซออก
เนี่ยจะอยู่ยังอยู่เช็คว่าเช็คแล้วเช็คตัวโตเลย
<laughs> พ่อหมายรีบมากนะคะ เสื้อก็ไม่ใส่นะ <laughs> อุ้ยนั่นบาดนาแล้ววะ
เออ มุก
น้องอ้วนของเรา พลังเยอะ
เดี๋ยวได้สวมไหมมั้งกะ กำลังสั่งสวม
สร้างโซ่ละบอ
สั่งแล้วสี่หุ่น อันนี้ก็หุ่นนี่ สองหุ่นบ่โอ้บ่หอดสองหุ่น
ดูทองคำ ทำใส่คุณเสือนะคะ เออ ไม่เบิงไม่
รุดไปหาตัวอื่นอีกโอ้ สิ่งที่ต่างอยู่ไหนอยู่นี่ เฮ็ดบ่ เฮ็ดเหลือ
เนาะ วังปกติเขาผูกไว้นี่ซุมือเด้มื้อนี้เขาบ่ได้ผูกบ่ เยอะเยอะ ดูทองคำ ทำใส่
คนมันบางอย่าง
มักหย่อง <laughs> เจ้ามาหยังแต่เช้าคือเจ้าเห็นบ่
ขี่พาตัวถีก็เลยเอ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแม่
มามา
ไปแล้ว <laughs> ไอ้จอมป่วนของเรา
เออเออ
ป่วนแต่เช้าเลยวันนี้
ไปยู่บักหลายมันไปยู่บักหลายมันเจ็บท้อง อยู่
สาม
ทองคำ เห็นคนมาไม่ได้นะคะ ทำใส่ตลอดเลย
กินหยาในขอบขาว ค่อยขอมาแล้ว
นั่นเด้ห้อยขี่อยู่ในคอกอยู่นั่น แสดงว่ารุดโดนแล้วนี่
แสดงว่าเขาเขาขอไปในของหรอบ่
นั่นเด้นั่นห้อยขี่อยู่นั่น
เออ
<laughs> ห้อยขี่ใหม่ๆเลย
ผมว่าหันอยู่ผุด
แม่นบ่ <laughs> แต่ว่าอั่นสุเทือมันพากันหลุดแล้วมันหาวเด้
ท่องคำผุดไปท่องแข่ง นะ
มีเสียงมีหยังอยู่เด้เทื่อนี่คือเงียบแท้
ผมขันว่ารุดท้องคาเนี่ยคือสิเอา
เอ้ยบ่ว่าแล้ว
เออ
ดูทำใส่ทำใส่เยอะเยอะ
นี่ห้อยสูหลังแล้วนี่ มา
เออเก่งอีหลีว่ะ
โน้เออ
คักขนาด นักแสดงนักแสดง <laughs> โชว์ลีลาหน่อย
อยู่แก่มาได้หัวแตกนี่
<laughs> แต่ข่อยยังอยู่บ่ได้เนาะ
ในสนามกับ กับในตอนผูกนี่ต่างกันเลยนะครับ
ต่างกันมาก
ต่างกันเลยทั้งสองตัวเลย ตัวเด็กมันอ้วนมาแต่หน่อยวะ
<laughs> แมนอ้วนไม่เคยบอกว่าอ้วนกว่าดาวอีกเด้
ดูนะ
เอออ้วนกว่าดาวอีกว่างหน่อยๆนั่น มึงมันโยนใส่ เฮ้ย เน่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 เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> โชว์สเต็ป <laughs> เอ๊ะ เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของทองคำนะคะ
อยู่
ท่านี้จะขาดไม่ได้นะคะ สักงา <laughs> ตีลังกาซะล่ะ ท่องแท่งหาวขี่มุนหมดแล้ว เซ็ตคนเก็บขยะ
บางนั้นแห้งดึกแม่นได้เลย
<laughs>
เต่าฟิวเอามาอย่างเดียววะ ก็เลยเบิ่งเอามันดึกเป็นตัวนี้
นี่แล้วนักปลานี่ เรียบร้อยไข่มุก เข้าไปอยู่ในโรงช้างเรียบร้อยนะคะ
ถ่ายไปขึ้น
เป็นยัง
ในทางมันเป็นที่โต
ดึกกินที่ตัวเลย
สันนี่เลยเริ่มแล้วนะ
เริ่มดึกคนเลย
เออสุดยอด
ไข่มุกนี่คันนั่งเฮานั่งอยู่ใกล้ๆบ่ให้หญ้ากินนี่จับบักนัดฟาดเด้
ว่าหันมาเห็นมัน ยาง มันยางน้ำก็เลย
เออ
ลบเข้าไปข้างใน
อ๋อ
อยากไว้แล้วกินได้
<laughs> ฟรีสไตล์เลยว่าเมื่อกี้ถือใจเพิ่นคักเนาะ <laughs> ใจใจปล่อยปล่อยปล่อย
แต่ก็ได้ภาพสั่นไปใส่บาตร
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า เราจะเอาตัวป่วนทั้งสองเข้าไปในโรงช้างนะคะ แล้วเราจะเก็บขยะนะคะ รู้สึกว่าวันนี้ทองแท่งจะเก็บขยะยากมาก เพราะว่า ขี้ของเธอเนี่ยหมุนอุ้ยปุ้ยเลย เนื่องจากว่าน้องสาวหลุดนะคะ น้องสาวหลุดแล้ว พี่ชายหาว <laughs> แต่วันนี้ไม่ส่งเสียงเลย ปกติส่งเสียงเนาะไหมค่ำรุดวังนั้นกับพากันหาวโจน ไข่มุกรุดมือนี้บ่มีผู้ใดส่งเสียงจักหน่อยเลย ค่ะนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่คือเรา ไม่อยากผูกช้างไว้ อ่าตรงนี้นะคะ ก็คือตอนนี้เราก็กำลัง ทำโครงการก็คือ จะสร้างบ้านให้กับ น้องแฝดของเรานะคะ ก็คือจะพา ทองคำกับทองแท่งแล้วก็น้องไข่มุกนะคะ เข้าไปอยู่ในบ้านพัก บ้านพักที่พ่อกับแม่อยู่นะคะ เพื่อจะได้อยู่ในสายตาของพ่อกับแม่นะคะ เวลาหลุดหรือเวลาขาดแล้วก็จะได้เห็นนะคะ เมื่อก่อนที่ไม่ได้เอาไปอยู่บ้านก็คือ โรงช้าง เสาผุนะคะ ก็เลยไม่กล้าเอาน้องไว้ที่นั่นนะคะ กลัวว่าเวลาเวลามีลมพัดมา ลมพัดมาแรงๆเนี้ย หรือว่าเวลาเขาเขาเล่นเสา พวกเขาชอบ เวลาดื้อกันเนี่ยชอบเล่นเสา กลัวว่ามันจะหักทับนะคะ ก็ต้องมีการซ่อมแซมก่อน แล้วก็ สร้างขึ้นมาอีกโรงหนึ่งนะคะ เพื่อจะได้อยู่ครบสามเชือกนะคะ ก็โครงการทำบ้านให้น้องแฝดก็จะมีขึ้นเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้ก็ พ่อกับแม่ก็สั่งเสามาเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวน สี่ต้นนะคะ ก็ทำตาม ทำตามงบนะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ พี่ๆท่านใดที่อยากร่วมสมทบก็ สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ข้างล่างคลิปนะคะ แม่จะทิ้งเบอร์ไว้ทั้งเบอร์ของแม่แล้วก็เบอร์ของพ่อใหม่นะคะ ดูทองคำกระเบื้องเขาไม่เหลือละ กระเบื้องมุนแล้วไปอยู่หมองใดมีแต่ฝีมือทองคำเบิดเลยนี่ ทางนี้ก็ทองคำนะคะ เมื่อก่อนทองคำจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างไข่มุกนะคะ ดู ตรงนี้ยิ่งคักเลย แล้วก็ หัวสับปะรดก็มีนะคะ ก็เป็นฝีมือของเขาทั้งนั้นเลย <laughs> ทั้งไม้ทั้งอะไร สุดยอดเลยทองคำ นักป่า เดี๋ยวมาถามความรู้สึกพ่อใหม่ก่อน เมื่อกี้ได้ยินว่าช้างหลุดคุณรู้สึกยังไงคะ
ก็รีบสิครับ ต้องรีบมาอย่างเร็วเลย
จะบอกว่า พ่อใหม่ออกจากห้องน้ำปุ๊บ คุณเสือทักทักแชทเข้ามาบอกว่า ส่งรูปมาแล้วบอกช้างหลุดแล้วบอก พ่อใหม่ไข่มุกหลุดโอ้พ่อใหม่วิ่งเลยนะคะ เสื้อก็ไม่จับอะไรไม่จับทั้งนั้นนะคะ
ทันอะไรได้เอาอันนั้นมาเลย
เป็นสัญชาตญาณนะคะ ของควานช้าง รู้ว่าช้างหลุดปุ๊บวิ่งปั๊บเลยนะคะ ดีนะคะยังยังจับมอไซค์นะคะ ดีที่ไม่วิ่งมานะ โอ้โหทองแท่ง ทองแท่งเล่นขี้เหรอคะวันนี้ ทองแท่งคะ อ่าทำไมทำบาปพ่อกับแม่จังเลยลูก
ร้อย
โอ้โห ขี้กระจายหมดเลย โซ่ขาดเลยน้องไข่มุก
สีรักษาไม่ใช่ ขาดน้ำแรงนะขาดน้ำขึ้นไป
ขาดย่ำคืนกับโบเห็นแล้ว
ถ้าจะไปไหน
ยังไงเราก็จะเร่ง ทำโรงช้างให้เสร็จเร็วๆนะคะ แต่ ก็ตามงบเลยค่ะ <laughs> ก็อยากให้น้องๆเข้าไปอยู่ ในบ้านเร็วๆเหมือนกันค่ะ เอา ร้องอะไร
สงสัยมีเสียงรถมา
ว่าแต่เสียงรถเจ้าของว่าเต้ แม่นบ่
เอาหูเลย
ฮะ
พ่อพ่อไปตัดผม
ไปแล้วทองแท่งเข้าไปอยู่ในโรงช้างเรียบร้อยแล้วก็ ต่อไปพ่อกับแม่ก็จะทำการเก็บขยะนะคะ เก็บขี้แล้วก็เก็บเศษสับปะรดที่น้องเขากินเมื่อคืนนะคะ โอ้โห เหนื่อยมากเลยน้องไข่มุกวันนี้ ค่ะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับ การแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวพ่อกับแม่ขอตัวไปเก็บขยะช้างก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ